พี่ยุ้ยผู้จัดการพี่แพรวพราวแสงทอง ออกมาโพสต์อวยพรวันเกิดให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ครับ
แล้วที่นี่เพิ่นบอกว่าอย่าดราม่าเด้อดราม่าเรื่องหยังบาดเอ้า
เออ อ้าว
เกิดอีหยังขึ้นค่ะพี่น้องเพิ่นคือโพสต์วงเล็บไว้จังซี่
อืม ครับผม
เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิด พ่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อ่า แมน หลายๆคนก็ออกมาแห่อวยพร
หลายๆคน ใช่
โพสต์อวยพรวันเกิดไม่ว่าจะเป็นคุณยุ้ยผู้จัดการแพรวพราวแสงทองแล้วก็เป็นแม่แพรวพราวแสงทองเองก็ออกมาอวยพร่
คุณยุ้ย ใช
น้องเพลงพิรดาเองก็ออกมาโพสต์ถึงพ่อบิ๊กแบบนี้แล้วก็
ค่ะ ใช่
มีน้องซีแกรมน้องคอปเตอร์คุณครูชินจังกับศิลปินหลายๆคนแห่อวยพรวันเกิด
แล้ว ก็นักร้องในวงแพรวพราวแสงทองทุกคนจะออกมาคอมเมนต์หรือว่า
อืม อืม ครับ
อยู่ในใต้โพสต์พ่อบิ๊กบอสบิ๊กทุกคนเลยนะ
อือฮึ ครับผม
เพราะว่าเคยร่วมงานกันอยู่เคยเป็นบอสเป็นลูกน้อง
อืม อือฮึ
ก็ไม่ได้ติดใจสถานะอะไรก็ยังแบบเหมือนเดิมยังรักและก็นับถือเหมือนเดิม
ยังรัก อ่า อ่าฮะ
ก็ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์บอสบิ๊กไปอวยพรวันเกิดทุกๆโพสต์ที่พูดถึงแล้วก็
ครับ
ส่งอวยพรให้พ่อบิ๊กเนาะ
อือฮึอ่ะ ล่าสุดแม่ยุ้ยเพิ่นว่าจั่งใดแหน่
ล่าสุดนำบอแม่ยุ้ยเพิ่นออกมาอวยพ
อืม
รวันเกิดแล้วทีนี้บอกว่าห้ามดราม่านะ
อือฮึ
เพราะแฟนคลับนั่นเวลาเพิ่นออกอหย่างมามักด่าเพิ่นแหม
อือฮึ
เพิ่นก็เลยวงเล็บไว้จังซี่ค่ะพี่น้องสุขสันต์วันเกิดนะเจ๊เนี่ยแหละคำนี้แหละ
อืม อืม อ๋อ
ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงปีนี้มีอะไรที่เปลี่ยนไปหลายๆอย่างแต่เราก็จดจำในสิ่งดีๆที่มีให้กันก็พอเนาะ
ครับ อืม
ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มีให้กันตลอดมายังรักเหมือนเดิมแล้วก็ใส่รูปหัวใจแล้วก็เค้ก นี่เนาะพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวเราจะอ่านต่อ
อืม
วงเล็บนะคะปล FC อย่าดราม่านะที่เรียกเจ๊ เพราะคำนี้เราเรียกและสนิทกันมานาน
อืม
นี่แหละเพิ่นก็ใส่รูปที่ถ่ายนำกันกับผู้ใหญ่ฟินแลนด์
ครับผม
อันนี้ก็เป็นปีที่แล้วนะ
ที่แล้วใช่
ช่วงที่แม่แพรวท้องหรือเปล่า ปีก่อนหน้านั้นช่วงท้องนี่
อืม
แล้วก็ จะถ่ายรูปด้วยกัน เนี่ย
ครับ
อันนี้วันเกิดใครนี่ อ๋อโตเกียวไม่ใช่วันเกิดวันที่น้องโตเกียวออกจากโรงพยาบาล
ครับผม
นี่ค่ะ
อ่ะ
เนี่ย
นี่เนาะก็คือเพิ่นบอกว่าห้ามดราม่าตรงที่เพิ่นเอิ้นเจ้นี่แม่นบ่เพราะเพิ่น
แมน แมน
เอิ้นกันมาแบบนี้ก็คือสนิทกันเรียกกันมาแบบนี้มานานแล้วงดดราม่านะครับ
ถูก งดดราม่า งดดราม่า
แล้วทั้งแพรวพราวแสงทองเองนะครับแม่แพรวก็ได้ Happy Birthday พ่อบิ๊กด้วยนะ
ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะพ่อบิ๊กมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
ค่ะ
ยังคงอยากเห็นพ่อประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง
ค่ะ
เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเป็นกำลังใจให้ทุกในทุกเรื่องราวนะ อย่าทำงานจนลืมว่าความสุขอยู่ที่ไหน
ค่ะ
ดูแลสุขภาพนะ น้องนาริตะโตเกียวรักพ่อนะคะ
ค่ะ
เป็นรูปนี้นะครับ แต่ก็มี
ด้านน้องเพลง
อืม
น้องเพลงเนี่ยก็จะเจอตลอดเวลาขอบคุณ
อือฮึ อืม
บางทีหลุดที่แบบว่าบางทีลืม
อืม ลืม
ไม่มีคำว่าขอบคุณพ่อบิ๊กคนก็เอาไป
อือฮึ อืม
ถล่มน้องในตอในอะไรทุกแอปหลายอย่างว่า
แม่น แต่เขาเชื่อว่าน้องบ่เคยลืมบุญคุณ
บ่เคย
น้องไม่เคยลืมบุญคุณพ่อบิ๊กใช่
เวลาน้องโพสต์น่ะ น้องก็จะมีตลอด
อืมเพลงพิรดาแสงทองฟินแลนด์แฟนเพจนะครับน้องเพลงก็บอกว่า Happy Birthday นะคะพ่อบิ๊กขอให้พ่อบิ๊กสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณพ่อบิ๊กที่ทำให้หนูมีวันนี้นะคะ
ค่ะ เห็นไหม
รักเสมอค่ะพ่อบิ๊กเนี่ย
เห็นไหมล่ะ น่ารักเลย
บอกแล้วว่าน้องไม่เคยลืมถึงแม้บางงานอาจจะลืมที่จะเอ่ยแต่เพื่อชื่อถึงว่าน้องไม่เคยลืมว่าน้องมีวันนี้ได้เพราะพ่อบิ๊กแม่แพรว
อ่า เออ ได้เพราะว่าบิ๊ก ที่ใช่ที่ให้โอกาสน้อง
อืม อืม
แล้วแฟนคลับก็มาชื่นชมนะ
อือฮึ
ชื่นชมน้องเพลงที่สุดที่ไม่เคยลืมคนที่ให้โอกาสน้อง
ครับ
เพราะน้องเพลงเป็นแบบนี้ไงถึงรักแล้วก็ชื่นชม
อืม อืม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 
นี่แหละเพราะว่าพ่อบิ๊กก็เคยได้พูดเนาะว่าเพลงหอยใจบั้งไฟแสนมันเป็นของน้องเพลง
ครับ อืม
บางทีคนอื่นร้องมันอาจจะไม่ดัง
อือฮึ
พอน้องเพลงมาร้องมันก็เลยดังตุ๊บตามมาทันทีเลยมันก็เลยเกิดให้มีค่ายโตเกียวขึ้นมา
อืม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  ครับ
ในช่วงนั้น
อืม
นี่แหละ
คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าน่ารักมากพ่อบิ๊กของน้องเพลงคิดถึงตอนเปิดตัวน้องเพลงพ่อบิ๊กกับแม่แพรวน่ะไปรับอ่าเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ ไปรับถึงบ้านเลย
อืม
น้องเพลงนั้นน่ารัก
น่ารักน่ารักมากที่ไม่เคยลืมบุญคุณคนที่ช่วยให้หนูมีวันนี้
อืม ค่ะ นี่ไง
อืม
ที่ไม่ลืมพ่อบิ๊กขอให้หนูเจริญนะ
อืม อือฮึอืม
ขอให้หนูเจริญในหน้าที่การงานดังๆปังๆนะน้องเพลง
ครับ
น่ารัก พ่อบิ๊กน้องเพลง คิดถึงตอนเปิดตัว อ๋อ อ่านไปแล้วลูกสาวน่ารัก
อืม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 
ในใจลึกๆใครจะรู้บ้าง มีน้องเพลงคนเดียวที่รู้และยังคงไม่เคยลืมพ่อบิ๊กเลยน่ารักมากๆลูกที่กตัญญูไม่เคยลืมบุญคุณพ่อบิ๊กเลยนี่ไง
อือฮึ ครับ
น่ารักมากน้องเพลงเป็นเด็กดี ดีมากลูก ไม่ลืมคุณคนที่ให้โอกาสและหนูจะเจริญไปข้างหน้า
อืม
น่ารักมากนะลูก ช่วงนี้ยุ่งกับการซื้อของเข้าบ้านมาก น่ารักน้องอาจจะยุ่งเรื่องเข้าบ้าน
อืม
แต่น้องไม่เคยลืมอวยพรวันเก
คิรับผมอ่ะเนาะนี่ก็คือเป็นคอมเมนต์ในส่วนหนึ่งของน้องเพชรพิรดานะครับผมเนาะที่โพสต์อวยพรวันเกิดพ่อบิ๊กนะครับอ่ะแล้วก็มีคุณครูชินจังโตเกียวมิวสิกก็ได้ออกมาอวยพรวันเกิดพ่อบิ๊กด้วยเหมือนกัน
ดนี่แหละ ของน้องเพลง ค่ะ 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 สุขสันต์วันเกิดนะครับบอส แล้วก็แท็กหาทิติวุฒิวารุณ
อืม
ผมขอใช้ภาพนี้เป็นภาพบอกแทนความรู้สึกนะครับบอส เพราะเป็นภาพแรกที่ผมและซีแกมได้ขึ้นเวทีกับบอสเป็นครั้งแรก ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เพียงความบังเอิญที่ทำให้เราได้มาเจอกัน
อืม
จริงๆแล้วมันคือบุพเพสันนิวาสนำ ส่งบอสคือคนที่ให้โอกาสผม คือคนที่สร้างผมขึ้นมาให้ทุกคนรู้จัก
ครับ
คำว่าครูชินจัง ให้โอกาสผมได้จับไมค์ร้องเพลงทั้งๆที่ผมเป็นคนเสียงไม่ดี แต่บอสคือให้โอกาสผม และเหมือนให้ชีวิตใหม่ผม ผมอยากบอกบอสว่าผมรักบอสมากนะครับ คนอื่นจะมองยังไงก็แล้วแต่แต่บอสคือผู้ที่มีพระคุณกับผม
อืม ครับ
ผมรักบอสมาก สุดท้ายนี้วันเกิดปีนี้ผมขออวยพรให้บอสสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
ร่ำร่ำรวยรวยเป็นที่รักของทุกคนนำพาแสงสว่างและให้โอกาสทุกคนแบบนี้ตลอดไป
ครับ
ขอให้บอสปังๆรวยๆนะครับ Happy Birthday ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะจ๊ะ
อื ม
อุ้ย หล่อทั้งสามเล
เนาะ
ย
อืม
เนาะโอ้โห คนคอมเมนต์แฟนคลับคอมเมนต์
เยอะมาก
เนี่ยเยอะมากก็มาอวยพรทุกช่องทางที่ อย่างคุณจินจัง
อือหือ
อย่างน้องซีเกม น้องคอปเตอร์
อ่าน้องคอปเตอร์เห็นคอปเตอร์ก็อวยพรเหมือนกันนะ
อย่างเงี้ย คอปเตอร์
เราเห็นอยู่ เมื่อเช้านี่ไงถือกระเช้าเข้ามานี่ไง
ว้าว
นี่ครับ นี่ก็บอกว่าน้องคอปเตอร์นะครับบอกว่าสุขสันต์วันเกิดครับพ่อบิ๊ก
น่าจะ
วันเกิดปีนี้ขอให้พ่อบิ๊กสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ค่ะ
และขอให้เป็นร่มโพล่มไทรของ ชาวโตเกียวมิวสิก นะครับ
อืม ก็น่ารักเนาะ
นี่นะ อ่า
น่ารักมาก แล้วน้องซีแกรม
ครับ
ก็มาอวยพรวันเกิดพ่อบิ๊ก แล้วก็ได้นำรูปที่ถ่ายด้วยกันหลายรูปมาลงโพสต์ด้วยค่ะ
อืม
Happy Birthday to พ่อบิ๊ก แกรมขออวยพรให้พ่อมีความสุขมากๆนะครับขอบคุณพ่อบิ๊กที่มอบโอกาสดีๆให้แกรม
ครับ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ขอบคุณพ่อที่คอยอบรมสั่งสอนให้ทุกๆอย่าง
ครับผม
และขอให้พ่อเจอแต่เรื่องราวดีๆในทุกๆวัน เป็นพ่อที่น่ารักของโตเกียวมิวสิกแบบนี้ตลอดไปนะครับ รักพ่อบิ๊กมากนะครับ รูปคู่เยอะอยู่นะพ่อ
อื ม
นี่หน้าเหมือนกันมาก เขาบอกว่า
เนาะ คือพ่อกับลูกกันเลย
ซี แอนซีแกมโตมาจะเป็นพ่อบิ๊ก
เอ้ยนี่พูดถึงซีแกรม
ไหน อ๋อ
ตอนนี้ไลฟ์สดนะครับในกลุ่มเปิดนะน้องซีแกรมแต่งตัวเป็นแบบนี้น่ารักมาก
ไหน
นี่เด้ซีแกรมนะนี่
อ๋อ เป็นแต่งตัวเป็นผู้หญิงใช่ไหมเออ
อ่าแต่เป็นสาวน้อยน่ารักแท้
โอ้ยเซอร์ไพรส์อะไรเนี่ย เออ อยู่กันครบทุกคนค่ะ น้องคอปเตอร์ก็อยู่
ดูสิฟังเสียงสิ
เมื่อกี้บอก500นะคะงงไปหมดแล้วนะคะตอนนี้
ดูสิ 15,000แล้วค่ะ คนชม 15,000 6,000
คนรับชมสดๆ 15,000 นะครับผมที่ไลฟ์สดในค่ายเพลง
เป็นอย่างอีกลูกโอ้
15,600
โตเกียวมิวสิกนะครับ
คิดบ่อยย่ำลามดิ ชื่ออะไรคะลูกบางคนอาจจะจำไม่ได้
เอาลีโอฟ้าลีโอ
เอาลีโอ โอ้ยหน้าแดงจำไม่ได้อีหลี
ลีโอแต่งหน้าแดง
จำไม่ได้จริง
ลีโอนั่นนี่
ลีโอ
เทพยดาคือ มี
เทพยดาอันนี้นางชฎา
อันนี้คือเทพที่หนูเอามาด้วยใช่ไหมคะ นั่งรถทัวร์มาคันเดียวกันเนาะ เออ ชื่ออะไรคะ
ทีมสีแดง
อ้าวของพี่ฟินแลนด์ก็ไลฟ์สดนะ
เออไลฟ์สดหมดเลยไลฟ์สดเหมือนกัน อ่ะนี่แหละพี่น้องครับ ผู้ใดอยากเข้าไปรับชมไลฟ์สดนะครับ ก็มีกลุ่มเปิดก่อนเนาะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีกลุ่มปิดด้วยนะครับ ในคืนนี้
ใช่
เชื่อว่ามีเซอร์ไพรส์พิเศษแน่นอนนะครับผมอ่ะมื้อนี้วันเกิดพ่อบิ๊กอู้ยจะได้ยิ่งใหญ่อลังการอีหลีครับพี่น้อง
เป็นงานใหญ่แบบงานใหญ่ของศิลปินระดับประเทศเลยแหละ
อีหลี
ใหญ่แห้งค่ะพี่น้อง
เราคนดังก็มาร่วมงานเยอะแยะ
เราคนดัง
แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ แสดงความยินอะอะไรนะ Happy Birthday อวยพรวันเกิดพ่อบิ๊กกันเยอะมาก
ใช่ค่ะพี่น้อง
อืม
อ่ะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนกะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะก็เอาเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็เราอย่างเช่นลูกๆค่ายโตเกียว
ครับ ครับ
แล้วก็แม่แพรวแม่ยุ้ยมาอวยพรวันเกิดเนาะ
ครับ
ไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ